เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่ผมรายงานข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันไปล่วงหน้าแล้วถึงอนาคตของหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งมากพรสวรรค์ของทีมเราอย่างทางฟาบิโอ คาวาโยกันก่อนเลย หลังจากก่อนหน้านี้ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันไปแล้วว่าเจ้าตัวสามารถบรรลุข้อตกลงในการย้ายไปร่วมทีมฮัลซิตี้ด้วยสัญญายืมตัวยาวตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้โดยไม่มีการแนบเงื่อนไขซื้อขาดนักเตะและล่าสุดมันก็เป็นจริงตามนั้น เมื่อเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางสโมสรฮัลซิตี้เองได้ประกาศคว้าตัวคาวาโยไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการพร้อมกับลงภาพของเจ้าตัวที่สวมเสื้อของสโมสรใหม่เพื่อเป็นเครื่องยืนยันแล้วอีกด้วย ฮัลซิตี้ยินดีที่จะขอประกาศว่าเราบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาคว้าตัวฟาบิโอ คาวาโยมาจากทีมในระดับพรีเมียร์ลีกอย่างทางลิเวอร์พูลได้แล้วแถลงการของทางฮัลซิตี้ระบุ ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเปี่ยมไปด้วยความสามารถเขาเคยนำทีมในระดับแชมเปี้ยนชิพเลื่อนชั้นขึ้นไปสู่เวทีพรีเมียร์ลีกมาแล้วอีกทั้งเจ้าตัวก็ยังผ่านประสบการณ์การลงเล่นทั้งในระดับพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกาและรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วด้วยก่อนที่เขาจะได้ย้ายมาอยู่กับทางเดอะไทเกอร์ด้วยสัญญายาวตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ทั้งนี้เขาได้ผ่านการลงสนามให้กับลิเวอร์พูลมาแล้วรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด นัดอีกทั้งก็ยังเป็นผู้ทำประตูชัยในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์แล้วก็เคยยิงประตูใส่ทั้งบอร์นมัธ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้นับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจากทางฟูแล่มเมื่อเดือนกรกฎาคมในปี สองพันยี่สิบสอง ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางฟาบิโอ คาวาโยกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรายังคงเกาะติดประเด็นนี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไปเลย แต่มาดูความคิดเห็นของทางนิวโจนส์นักข่าวสายหงของโกเว็บไซต์ลูกหนังระดับโลกกันบ้าง เมื่อเขาได้ออกมาชี้ชัดเลยว่าการที่ทางคาวาโยถูกปล่อยยืมตัวไปอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อยู่กับทางอาร์เบ ไลป์ซิกมาถึงกับทางฮัลซิตี้นั้นมันก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกอย่างชัดเจนว่าเจ้าตัวอาจจะหมดอนาคตในระยะยาวกับทีมของเราไปแล้ว สำหรับการย้ายทีมของฟาบิโอ คาร์วัลโญไปอยู่กับทางฮัลซิตี้นั้นได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วอย่างเป็นทางการเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา และก็ได้รับการประกาศยืนยันจากทางฮัลซิตี้ออกมาแล้วด้วย โจนส์กล่าว ผมคิดว่านั่นคือเครื่องชี้วัดได้อย่างชัดเจนเลยว่าสิ่งต่างๆมันไม่ได้เป็นไปอย่างแผนการที่ทีมของเราได้วางเอาไว้ และรวมถึงทางตัวของคาร์วัลโญเองด้วยตลอดช่วงเวลา สิบแปด เดือนที่ผ่านมา นับตั้งแต่ที่เขาย้ายจากทางฟูแล่มมาอยู่กับลิเวอร์พูลย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบสอง ตอนที่เขาย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกนั้น เขาทำผลงานได้สุดยอดมากในฐานะนักเตะดาวรุ่งมากพรสวรรค์ของลีกแชมเปี้ยนชิพ นั่นทำให้เขาได้รับการคาดหมายว่าเจ้าตัวจะมีอนาคตที่สดใสทั้งในระดับเกมทีมชาติและกับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลด้วย แต่ในตอนนี้เนื่องด้วยหลายๆเหตุผลเขาทำให้ตัวของเขาเองกลับมาเป็นนักเตะแบบธรรมดาทั่วไปที่ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรออกมาเป็นพิเศษ การมาเล่นที่เมอร์ซี่ไซด์ของเขามันพิสูจน์แล้วว่านี่มันไม่ work เลยนะ แล้วเมื่อเขาย้ายไปอยู่ที่ประเทศเยอรมันในสัญญายืมตัวกับทางอาร์เบ ไลป์ซิกแทนที่มันจะเป็นโอกาสให้เขาได้ฟื้นฟูความมั่นใจของตัวเอง แต่สถานการณ์ของเขาที่นั่นมันก็ไม่ได้ดีขึ้นมาเลย ดังนั้นมันไม่ต้องสงสัยเลยว่าในช่วงเวลานี้หุ้นของเขากำลังตกลงมาอย่างมีนัยสำคัญ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้าง เมื่อทีมของเราเปิดสนามแอนฟิลด์พลิกสถานการณ์กลับมาคว้าชัยชนะเหนือทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มไปได้ สองประตูต่อหนึ่งในการแข่งขันศึกคาราบาวคัพรอบตัดเชือกนัดแรกเรียกได้ว่าขาข้างหนึ่งของทีมเราก้าวเข้าไปรอสำหรับเกมรอบชิงชนะเลิศแล้ว ทั้งนี้หนึ่งในคนที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันนัดดังกล่าวก็คือคอนอร์ แบรดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราที่ได้รับโอกาสจากทางเยอร์เก้นคล็อปให้ลงสนามเป็นตัวจริงในการแข่งขันเกมนี้ทดแทนทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์รองกัปตันทีมของเราที่มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหัวเข่าจากเกมล่าสุดกับทางปืนใหญ่อาร์เซนอล ขณะที่ทางโจโกเมสเองก็มีภารกิจต้องไปลงเล่นเป็นแบ็กซ้ายจำเป็นขัดตาทัพ อย่างไรก็ตามดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีก็ตอบแทนความไว้วางใจของผู้เป็นกุนซือด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมในสนาม และนั่นก็ทำให้หลังเกมตัวของทางนายใหญ่ชาวเยอรมันเองไม่ลืมที่จะออกมากล่าวคำชื่นชมเป็นการพิเศษสำหรับผลงานของแบดลีย์ในเกมที่แอนฟิลด์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาต้องไปรับมือกับนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์อย่างทางวิลเลียน ปีกจอมเก๋าที่หาตัวจับได้ยากหลังผ่านการลงเล่นให้กับสโมสรใหญ่มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางปืนใหญ่อาร์เซนอล สิงโตน้ำเงินครามเชลซี และทัพเซเรเซาทีมชาติบราซิลก็ด้วย คอนอร์แบรดลีย์เล่นเกมนี้ได้อย่างน่าทึ่งมากๆเลยนะ คล็อปป์กล่าว ต้องยอมรับความเป็นจริงกันเลยว่าการจะรับมือกับทางวิลเลียนนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะ อันที่จริงแล้วมันถือเป็นงานที่ยากมากๆสำหรับตัวของทางแบรดลีย์เลยด้วยซ้ำ แต่เขากลับทำผลงานออกมาได้ดีมากๆในการแข่งขันเกมนี้ ดังนั้นมันมีเรื่องราวดีๆหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมชื่นชอบสำหรับตัวเขาในการแข่งขันนัดนี้นะ เมื่อฟังความคิดเห็นของทางเยอร์เก้นคล็อปกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรายังคงอยู่กับประเด็นของทางคอนอร์แบรดลีย์อีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นเครื่องสนับสนุนสิ่งที่ทางนายใหญ่ชาวเยอรมันของเราได้ออกมาพูดกันบ้าง ทั้งนี้สิ่งที่ยืนยันผลงานของนักเตะสักคนหนึ่งได้ดีที่สุดก็คือตัวเลขในเชิงสถิติที่ไม่เคยโกหกใคร และก็ไม่มีใครที่จะสามารถมาเถียงมันได้ด้วย เพราะนี่คือวิทยาศาสตร์ที่เราสามารถจับต้องได้ ล่าสุดทาง Anfield Index สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการเปิดเผยสถิติที่น่าทึ่งของทางแบรดลีย์สำหรับผลงานของเขาในเกมกับทางฟูแล่มเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว ทั้งๆที่มันเป็นการลงสนามในเกมที่มีความสำคัญและกดดันสูง จนอาจจะส่งผลถึงการเข้าชิงชนะเลิศถ้วยใบแรกของทีมเราในฤดูกาลนี้เลยด้วยซ้ำ แต่เขากลับสามารถทำมันได้โดยไร้ความประมาท เมื่อเจ้าตัวทำสถิติเป็นนักเตะที่เข้าสกัดบอลได้สูงที่สุดในสนามเมื่อคืนนี้ก็เหนือกว่านักเตะคนอื่นใด นับรวมทั้งฝั่งลิเวอร์พูลของเราและทางฝั่งฟูแล่มมากถึง เก้า ครั้งด้วยกัน ขณะเดียวกันเขาก็ยังเป็นนักเตะที่สามารถเอาชนะในการดวลกับคู่แข่งได้มากที่สุดสำหรับทีมของเราในเกมนี้อีกด้วยถึง เก้า ครั้ง พร้อมด้วยสถิติถูกทำฟาวล์มากที่สุด สอง ครั้ง นอกจากนี้อีกหนึ่งสถิติในเกมรับที่โดดเด่นของเขาก็คือการแย่งบอลกลับมาจากคู่แข่งได้มากถึง หก ครั้ง ซึ่งก็สูงที่สุดเป็นอันดับที่สองในทีมของเราสำหรับเกมเมื่อคืนนี้อีกด้วย ดังนั้นมันจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปถึงกล้าที่จะใช้งานเด็กหนุ่มคนนี้ให้ลงสนามเป็นตัวจริง และเขาก็สามารถที่จะทดแทนในช่วงที่ทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้รับบาดเจ็บอยู่อย่างไร้รอยต่อ ไหนๆก็ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมธจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกคนหนึ่งที่เหมือนกับลงมาเปลี่ยนเกมให้กับทีมของเราอย่างแท้จริงเลยก็ว่าได้ นั่นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากทางดาร์วิน นูนเยส ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยที่มีรายชื่อเป็นเพียงตัวสำรองในเกมนี้ก่อนที่เขาจะถูกส่งลงสนามมาในช่วงก่อนเข้าหนึ่งชั่วโมงของการแข่งขันและนี่ก็กลายมาเป็นไพ่ตายไม้เด็ดของทางเยอร์เกนคล็อปอย่างแท้จริง เมื่อนูนเยสมีส่วนร่วมกับการทำทั้งสองประตูของทีมเราหลังเขาเหมาคนเดียวไปเลยสองแอสซิสต์ให้กับประตูตามตีเสมอของทางเคอร์ติสโจนและรวมถึงลูกยิงแซงคว้าชัยชนะของโคดี้กักโปอีกด้วย แน่นอนว่ามันอาจจะมีนักวิจารณ์และแฟนบอลบางส่วนที่ออกมาติติงเรื่องการจบสกอร์ของเขาที่ยังไม่มีความเฉียบคมมากเพียงพอในหลายโอกาสแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันว่าประโยชน์ที่เขาสามารถทำให้กับทีมของทางเยอร์เก้นคล็อปได้นั้นมันก็มีมากมายมหาศาลด้วยเหมือนกัน ทั้งนี้มันได้สะท้อนออกมาได้ดีที่สุดผ่านตัวเลขในเชิงสถิติเมื่อทางนูนเยสได้กลายมาเป็นนักเตะจากพรีเมียร์ลีกที่มีส่วนร่วมกับการทำประตูคิดเป็นค่าเฉลี่ยต่อนาทีที่ลงสนามมากที่สุดเป็นอันดับที่สองในการแข่งขันทุกรายการฤดูกาลนี้ เมื่อทุกๆ เก้าสิบสอง นาทีที่เขาอยู่ในสนามเขาจะมีส่วนร่วมกับการทำประตูไม่ว่าจะเป็นการยิงเองหรือการแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมหนึ่งลูกและคนที่ทำผลงานได้เหนือกว่าเขาก็มีแค่เพียงเพื่อนร่วมทีมอย่างทางเดียโกโชตาดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสคนเดียวเท่านั้นที่มีค่าสถิติเฉลี่ยในการทำประตูได้ในทุกๆ แปดสิบเก้าจุดเก้า นาทีที่เขาอยู่ในสนามซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวเลขของทั้งสองคนนั้นก็มีความใกล้เคียงกันอย่างมากด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ